ทุกวันนี้คนในประเทศเริ่มคุ้นเคยและให้ความสนใจเปลี่ยนมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี มากขึ้น นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของรัฐบาลในการขับเคลื่อนการลงทุนกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน รวมทั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้า ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าอุตสาหกรรมมุ่งเป้า ล่าสุดผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ระดับโลก เลือกไทยเป็นฐานผลิต อี วี รวม สี่สิบหก โครงการ มูลค่า เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในฐานะประธานคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือบอร์ด อี วี กล่าวถึงความสำเร็จจากการดำเนินสามมาตรการ ส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ภายใต้นโยบาย สามสิบ แอท สามสิบ ที่ตั้งเป้าผลิตยานยนต์ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ อย่างน้อยร้อยละ สามสิบ ของการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดในปีคริสตศักราช สองพันสามสิบ ว่าตลอด สอง ปีที่ผ่านมา มีการตอบรับเกินคาดจากสิทธิประโยชน์ที่รัฐบาลมอบให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ สะท้อนจากยอดจดทะเบียนยานยนต์กลุ่ม อี วี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเกือบ สามหมื่น คัน ขณะเดียวกันทั้งสามมาตรการจะสิ้นสุดปลายปีนี้ รัฐบาลจึงพิจารณาชุดมาตรการใหม่ อี วี สามจุดห้า เพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนผลิตรถ อี วี ในประเทศไทยมากขึ้น
อี วี สามจุดห้า ขยายระยะเวลาสำหรับผู้ที่สนใจจะตั้งโรงงานผลิต อี วี ในประเทศไทย ต่อจาก สามจุดศูนย์ ในปี หกเจ็ด เป็นต้นไปก็มีหลายรายเพิ่งมาแสดงความจำนงว่าสนใจอยากจะทำ เริ่มเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพทั้งเรื่องการผลิต และก็การตอบรับของภาคประชาชนผู้บริโภคทางด้านยานยนต์ไฟฟ้าเป็นอย่างดี ก็คิดว่าน่าจะใช้ประเทศไทยเป็นทั้งฐานการผลิตที่ขายในประเทศและส่งออกได้ด้วย
ด้านนายนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ กล่าวว่า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก เลือกไทยเป็นฐานผลิต ผลักดันให้เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาค ด้วยจุดแข็งและความโดดเด่น ด้านความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐาน บุคลากรที่มีคุณภาพ อุตสาหกรรมสนับสนุนอย่างครบวงจรที่แข็งแกร่ง รวมถึงนโยบายสนับสนุนของภาครัฐ
เรามอง อี วี เป็นทั้ง Ecosystem นะครับ เป็นทั้งระบบนิเวศ รวมทั้งสถานีชาร์จของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็เป็นปัจจัยสำคัญจะทำให้ผู้บริโภคเกิดความมั่นใจในการใช้รถ อี วี รวมทั้งการพัฒนาซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ อี วี ก็เป็นส่วนที่เราส่งเสริมด้วยเพื่อให้เกิดระบบนิเวศที่สมบูรณ์สำหรับอุตสาหกรรม อี วี นะครับ ที่ผ่านมาจะเห็นมีผู้ผลิตหลายรายนะครับที่เป็นบริษัทใหม่ๆเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น รวมทั้งผู้ผลิตรายเดิมที่เป็นค่ายรถยนต์ดั้งเดิมแสดงความสนใจชัดเจนในการเปลี่ยนผ่านไปสู่อุตสาหกรรม อี วี
อย่างไรก็ตามในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ ประเทศไทยตั้งเป้าหมายก้าวสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ด้วยการเพิ่มสัดส่วนใช้พลังงานสะอาดมากกว่าร้อยละห้าสิบ ในปี สองพันสี่สิบสาม จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกให้ความสนใจลงทุนในประเทศไทย นภศรแก้วคำ รายงาน